ที่ นะบังอาจจาบจ้วง ท่านไปย้อนหลังดูได้นะครับ ที่ผมพูดว่าบังอาจบังอาจจาบจ้วงเขาคือใคร ที่เข้าไปนั่งวัดพระแก้ว วัดพระศรีมหาธาตุเมื่อวันที่สิบเมษายนสองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด สวัสดีครับ วันนี้ก็ขออนุญาต ประกาศจุดยืนนะครับ ผมพลเอกดอกเตอร์กิติศักดิ์รัตนประเสริฐ นะ ผู้สถาปนากลุ่มพลังเงียบ มหาชน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ กลุ่มพลังเงียบมหาชน ก็จะมีทั่วประเทศ ต่อมา ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ จาก สองห้าสี่สี่ มา สองห้า ห้าหก นะครับ ก็มาสถาปนากองทัพนิรนาม และต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็มาจัดตั้ง นะครับ ภาคีเครือข่าย ธรรมาภิบาลแห่งชาติ นะคิดว่าอันนี้คือ แนวคิดในการสร้างทางออกให้กับสังคมไทย ด้วยการละชั่วทำดี มีธรรมาภิบาล นะครับ สิ่งที่อยากจะมาประกาศจุดยืนให้ชัดเจน ว่า เรา ใช้ปัญญาเป็นอาวุธ เราเดินตามรอยศาสตร์พระราชา เราใช้ยุทธศาสตร์พระธาน เข้าใจเข้าถึง เราพัฒนา ยึดหลัก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครับ เดินตามแนวนะครับ ปณิธานของพระองค์ ที่ได้ปฏิบัติมา การปกครองแผ่นดินโดยธรรมด้วยทศพิธราชธรรม เรานำสิ่งเหล่านี้มาเทิดทูนและปฏิบัติ ถึงวันนี้ สถานการณ์บ้านเมืองมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่อาจจะเกิดความขัดแย้งยังไงก็ตามอยากจะประกาศให้พวกเราทุกคนทราบว่าเรามีจุดยืนที่ชัดเจน เราจะไม่ไปรบราฆ่าฟันกับใคร แต่เราจะปกป้องสามสถาบันด้วยชีวิต นะครับ ก็อยากจะมาบอกว่า ขอให้ทุกคนตั้งมั่นอยู่ในที่ตั้ง อย่าไปรวมพล กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ เราต้องเป็นคนที่มีความ หนักแน่นและอดทน นะครับ เพราะว่าพระองค์เองใช้เวลา เจ็ดสิบ ปีในการครองราชย์ ได้รับการสรรเสริญไปทั่วโลก นะครับ ด้วย หลักคุณธรรมสี่ประการ ที่พระองค์ให้ไว้เมื่อวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อย ยี่สิบห้านะครับ ถ้าเป็นทางพระ นะครับ ทางคำสอน นะครับก็คือ สัจจะ ธรรมะ ขันติ จาคะ นะครับ อันนี้ก็คิดว่า เราพูดกันมาหลายครั้งหลายหนแต่วันนี้ขออนุญาตนะครับมายืนยัน นะฮะจุดยืนที่แน่นอนและชัดเจน อีกครั้งนะครับ ใครคิดว่าเห็นด้วยกับผมนะครับ ชูสามนิ้วอย่างนี้ได้นะครับ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ นะครับสามสถาบันที่เราจะปกป้องรักษาและตามกฎของลูกเสือ ข้าจะ จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือกฎข้อหนึ่ง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อคือกฎข้อสอง และกฎข้อสามข้า จะปฏิบัติตาม ตามกฎของลูกเสือ นะครับเพราะวันนี้สิ่งที่พวกเรา นะครับมีสามสถาบันได้ถึงวันนี้ จึงทำให้มี ราชอาณาจักรสยามจนถึง ตราบเท่าทุกวันนี้และต้องสืบสานต่อไปเพราะเราเริ่มตั้งราชอาณาจักรสยามเมื่อ หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง นะครับ เมื่อไหร่สองห้า แปดหนึ่งครบ แปดร้อยปีครับ นะครับก็หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะครับแล้วก็ผมก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า หากผมทำอะไรไม่ถูกต้องไม่ดีชี้แนะแนะนำได้นะครับไม่ต้องว่าลับหลังเลยครับถามเลยครับพี่อู๊ดพลเอกกิติศักดิ์ นะครับดร.ทำจริงๆไอ้นี่ใช่ไหมนั่นใช่ไหมผมจะมาตอบทุกเรื่องไม่มีการหนีครับ ผมต้องการเจอหน้าคุยกัน นะครับจับเข่าคุยกัน ปรับทุกข์ผูกมิตร นะครับแล้วเราก็ต้อง เป็นหลักนะครับในการที่จะนำพาบ้านนี้เมืองนี้นะครับให้ไป ข้างหน้านะครับวันนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ย มีความเจริญในสิ่งที่เป็น โครงสร้างพื้นฐานมากมาย ปัญหาอย่างเดียวครับก็คือปัญหาเรื่องจิตใจ เรายังไม่มั่นคงนะครับเราเป็นชาวพุทธครับ นะครับละชั่วทำดีมีธรรมาภิบาล ธรรมาภิบาลมีหกหลักนะครับหลักนิติธรรมหลักคุณธรรมหลักความโปร่งใสหลักการมีส่วนร่วมหลักความรับผิดชอบและหลักความคุ้มค่าในฐานะประชาชนคนไทยก็ทำเพียงหกหลักนี้ก็เพียงพอแล้วหกหลักนี้เหมือนทิศทั้งหกละครับทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่างทิศเบื้องซ้ายทิศเบื้องขวาทิศเบื้องหน้าเบื้องหลังครอบคลุมหมดแล้วครับสมบูรณ์แล้วครับเพราะฉะนั้นขออย่างเดียวครับขอให้นำไปปฏิบัติจริงๆเข้าใจและเข้าถึงมันจริงๆนะครับถ้ามีอะไรก็ผมก็อยากกราบเรียนว่าผมพร้อมเสมอแล้วเราสามารถที่จะติดต่อกันได้นะครับ สาม สี่ ช่องทางด้วยกันนะครับเรามีทั้ง เว็บไซต์ มีทั้ง Facebook มีทั้ง ไลน์ นะครับมีทั้งช่อง สิบสาม สยามไทย เพราะฉะนั้นทุกๆวันศุกร์ผมจะออกรายการเที่ยงถึงบ่ายโมง นะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสไปเป็น ผู้เชี่ยวชาญ นะครับ ประจำ นะครับ คณะกรรมาธิการการทหารครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ก็เลยรับนะครับก็คิดว่าจากนี้ไปท่านมีอะไรนะครับขอให้ ใช้ความสงบ สยบความเคลื่อนไหว นะครับพึงเอาอ่อนชนะแข็ง นะครับเราใช้ปัญญาเป็นอาวุธ นะฮะบ้านเมืองมาถูกทิศถูกทางแล้วครับ ผมคิดว่า อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวตอนนี้ก็พูดง่ายๆว่าเป็นการดิ้น เฮือกสุดท้าย ของกลุ่มที่ นะฮะบังอาจจับจ้วง ท่านไปย้อนหลังดูได้นะครับ ที่ผมพูดว่าบังอาจบังอาจจับจ้วงเขาคือใครที่เข้าไปนั่งวัดพระแก้ว วัดพระศรีมหาธาตุเมื่อวันที่สิบเมษายนสองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด เขาผู้นั้นเป็นใครที่ สามารถนำพาพรรคการเมืองของเขา ชนะเลือกตั้งได้สสมาสองร้อยกว่าคน เป็นพรรคแรกในประเทศไทย เขาใช้ยุทธศาสตร์ใช้กลยุทธ์ใช้กุศโลบายอย่างไร ในการที่เขาชนะเลือกตั้งอย่างนั้น นะฮะบอกเป็นความลับก็ได้ครับ นะพลตรีจำลองบอกเขาว่า ถ้าคุณอยากเป็น นายกคุณก็ไปหาคนที่มีบารมีในเขตการเลือกตั้งทุกๆเขตสักสองร้อยเขตนะครับคุณก็ให้เขาคนละยี่สิบล้านเขาก็จะมาอยู่พรรคคุณแล้วคุณก็จะได้เป็นนายกนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับ เขาได้เป็นนายกสมใจครับเขาเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวที่สามารถจะมีสมาชิกพอจัดตั้งรัฐบาลได้ ไม่มีพรรคไหนมาสู้ได้เลยครับ คงจำได้นะครับก่อนหน้านั้นนะครับพรรคความหวังใหม่ กับพรรคปฏิปัติสู้กัน นะฮะ ได้จริงๆแล้วต้องสองร้อยยี่สิบสี่ มีการโกงการเลือกตั้งกันที่ปทุมจึงทำให้อีกพรรคหนึ่งได้ไปสองร้อยยี่สิบห้าปฏิปัติแพ้ก็เลยต้องเป็นฝ่ายค้านพอได้ร้อย ร้อยยี่สิบสาม สุดท้ายก็พาประเทศไปล่มจมเรื่องค่าเงินบาทลอยตัว แต่ท่านก็รับผิดชอบโดยการลาออกในชวนก็เลยมาเป็นนายกรัฐมนตรี ผมก็มีโอกาสไปนั่งทำเนียบรัฐบาล ตึกไทยคู่ฟ้าตั้งแต่ปี สี่สิบ ปลายปีจนถึงปี สองห้าสี่สาม เรื่องราวมากมายครับใครอยากจะรู้ข้อเท็จจริงอย่างไร มาถามผมได้ครับผมเจอทุกรูปแบบครับพบอัยการอย่างที่ว่าเป็นยังไงผมก็รู้ครับพบแค่การที่กลั่นแกล้งอย่างไรผมก็รู้ครับผมโดนก่อนคุณถวิลไพศาลด้วย ทั้งที่ผมควรจะได้สองขั้นได้เป็นพลโท ในปี สองพันห้ ร้อยสามสิบเก้า ผมยังถูกประจำเลยครับ ผมมีหลักฐานมีเอกสารหมด ผมมีชื่อผ่านที่ประชุมเรียบร้อยแล้วว่าจะต้องได้เข้าเรียนวปอปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ผมยังถูกเอาชื่อออกเลยครับ นะครับ ผมเลยต้องมาได้เรียนเอาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ แม้กระทั่งเป็นนายพลโทก็เหมือนกัน นะครับ มันจังหวะชีวิตผมที่ทำมาตลอดชีวิต ผมก็ถูกนักการเมืองชั่วนะครับ คนที่ไร้คุณธรรม นะครับ ไร้จริยธรรม นะครับ แล้วก็ เป็นขบวนการ เรียนว่าเป็นขบวนการ วันนี้เรากำลัง มาช่วยกันนะครับ อดทนอดกลั้น นะครับ คุณธรรมสี่ประการนะครับ ใช้ได้ นะครับ หลักธรรมหกหลักใช้ได้ แล้วผู้นำทุกคนจากนี้ไปนะครับ ต้องมีทศพิธราชธรรม หนังสือที่ผมเขียนหลักธรรมบันทางออกสังคมไทย นะฮะ เข้าใจว่าวันนี้คงจะรวบรวมตรวจสอบเสร็จเรียบร้อย แล้วผมจะตีพิมพ์ แล้วใครอยากได้เอาเล่มนี้ไปอ่านครับ ทุกอย่างอยู่ในเล่มนี้ทั้งหมดครับ จะเห็นถึงแนวทางถึงการแก้ไข ถึงความสำเร็จของบ้านเมืองที่จะนำไปสู่ ประเทศไทยนะครับ ยุค ศรีวิไลครับ เราต้องทำให้ไปตรงนั้นให้ได้จริงๆครับ ขอบพระคุณครับ วันนี้สวัสดีครับ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล